วันนี้ เจ๊ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ แต่เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ช่างไฟในตำนานค่ะ
ไม่ต้องโชว์หน้า
เห็นแค่ดากค่ะ ไม่ต้องห่วง จบนะคะ เห็นแค่ดากน้อยๆเจ้าอะค่ะ โอเคเนาะครับ แล้วก็ปาดมาทางฝ้านะคะ งานสีเข้างานอุดรูนะคะ ไว้ ขังจิ้งจกค่ะ กับตุ๊กแก ใกล้แล้วค่ะ ยังคง 60% อยู่ดีนะคะ เดี๋ยวจะมีไฟ มาแค่ ระบบไฟยังไม่เข้านะคะ วิ่งแค่กล่องกับรางเฉยๆ แล้วก็งานสี ถ้ากล้องเจ๊ไม่ค่อยดีค่ะ เจ้าของบ้านบอกมันต้องให้ได้เห็นรายละเอียด ผงชูรสกับน้ำปลาหน่อยนะคะ ก็จะเห็นรอยอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือรอยต่อนะคะ รูปเยอะไม่ได้เดี๋ยวสีเจ๊ลอกออกมาเจ๊ใช้ของไม่ค่อยมีคุณภาพสักเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ก็รูปเยอะไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวสีหลุดลอกออกมาใช้ไปวันสองวันหลุดแล้วค่ะ จริงๆค่ะ ก็ตามนั้นนะคะ ลูกค้าใครซื้อก็ซื้อกับเจ๊นะคะ ถ้าไม่ใครซื้อก็ตามกันนานๆก่อนนะคะ เอาตามนั้นเนาะไฟนี้ก็มาจาก LA นะคะ ก็ ใช้ไปตามไปแต่ละกล่องนะคะ ก็ติดตั้งวันนี้ระเบิดพรุ่งนี้ค่ะ ก็ตามนั้นนะคะ อันนี้เราจะส่งงานประมาณนี้แล้วก็จะกลับพัทยากัน ก็คงไม่ได้ออกจากซอยนะคะ กระจกก็จะอย่างนี้ค่ะ ไว้ให้ลูกค้าแกะเองทำความสะอาดเองนะคะ
น่ารักจริง
ก็ ค่ะ
ลมยางรถอย่างเล็ก
<laughs> ก็เห็นฝ้าไหมคะ เป็นรอยขรุกๆขะๆอย่างนี้ค่ะ เราจะปล่อยไว้นะคะ ให้เป็น texture detail นะคะ แผนที่ประเทศไทย ก็ดูเป็นเห็นไอเดีย ลูกค้ารู้จักคำว่าศิลปะไหมคะ นั่นแหละค่ะ get นะคะ โอเคตามนะ คุมงบไม่อยู่นะคะ บานปลายแน่นอน TZEvent ยินดีรับใช้ค่ะ